นี่ค่ะนี่นี่ความน่ารักนะคะ
แต่คนสีนะป้าชอบคนสี
ป้าแตนชอบสีนี้มากๆนะคะเวลานี่
สามเจ็ดสามแปดมันใส่ได้เลย
สวยไหมล่ะคะบอกลูกหน่อยที่ตื่นเต้นมาก
สวยค่ะสวยค่ะคือแรกสีก็ถูกใจแล้วล่ะค่ะสีนี้แหละ
บอกว่ากล่องมีนะแม่แตนไม่ใช่ไม่มีกล่องนะแต่พับมาเพราะว่ามันมันมาเครื่องบิน
ค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ
อันนั้นมอบให้พ่อพลด้วยลิต้า
เดี๋ยวเราจะไป
ของพ่อพลด้วยนะครับ
ค่ะ
ครับ
นี่ของลุงพลนะคะพ่อพลใช่ไหมเนี่ย
เดี๋ยวน้องริต้าหัน
เอ็ม บี
น้องน้องน้องริต้าหันหน้ามาเดี๋ยวถ่ายรูปก่อน
แต่ว่าเราพับมากล่อง
ใช่ค่ะ เพราะว่าขึ้นเครื่องบินริต้าขึ้นเครื่องบินเลยต้องพักมานะคะ
อ่า
มีของฝากมาฝากพ่อด้วย
ฝากนะครับ
เดี๋ยว
เดี๋ยวพรุ่งนี้มาด้วยนะคะ
ลิต้าขอบคุณด้วยที่มีได้แสนวิวแล้ว
ขอบคุณนะคะ ตอนนี้เพลงของริต้านะคะได้แสนวิวแล้วขอบคุณ
อ่ายินดีด้วยครับ
นะคะ
หนึ่งแสนวิวแล้วนะครับ
บอกแม่แตนให้ดู
ฝากช่องริต้าริต้าด้วยนะคะ เพลงรถตุ๊กตุ๊กนะคะ
ดูค่ะดูกับลุงเขามาขำมาใหญ่เลยค่ะโอ้โห
นะครับ
ของไทยของไทย
นะครับ
แอนนาเบลแอนนาเบลช่องได้เลยฝากช่องเลยค่ะ
โอ้ยโจ
เอาเลยใส่นี่ให้โซหน่อยเพราะใส่นี่มา
ให้โตหน่อย
ขาเจ็บ
พอดีไหมคะพี่
แต่เดี๋ยวมันจะยืดใส่ไปมันจะยืด
ตอนเย็น
เดินเยอะเท้า
บวมบวมก็ขึ้นก็บวมตีสิบสองนะ
เดินทั้งวันไง
ตรงไหมเท้าบวมตรงตรงตรง
บวมมันบวม
โอ้สวยดูงามเลยดูงามเลยค่ะ
เดี๋ยวใส่ไปมันก็หลวม
ดูเป็นผู้ดีหน่อย
แล้วพี่จ้าของพี่พี่พี่น้ำมนต์อ่ะกระเป๋านี้ก็ได้
น้ำมนต์พรุ่งนี้ก็ได้มั้งมันมืด
เออเขายุ่งนี่ไงแม่
เพราะพรุ่งนี้ไม่มีอะไรพรุ่งนี้คิวของเรา
โอเคพี่ต้าไปบอกแม่แตนมาให้แม่แตน
ให้ให้ป้าแตนรับไว้ทั้งหมดเลยก็ได้
เอาไว้นี่ก่อน
ป้าย
ป้ายังไม่ตอบ
เอาไปอย่างเงี้ยไปอย่างเงี้ย
ค่ะหนูจะกลับแล้วค่ะ
ด้านด้านนู้นวิวสวยนะฮะ ไปถ่ายไปถ่ายภูเขาได้นะครับวิวสวย
แกเดินเข้ามาในนี้ ขับรถไป แกเหนื่อยนะหน้าตาแกเหนื่อย
ไม่เจอกล่องตรงนี้ก่อนนะ เจอยัง
แกไม่ยอมพักรถไปไหน
พรุ่งนี้
ใช่ใช่
คุยเรื่องกาแฟใช่ไหม
แล้วคิดยังไง
ครับผม
เออเดี๋ยวเดี๋ยว